ถ้า G'GUN ออกจาก COSBIT แล้วก็มันคงจะเป็นอะไรที่
สู้กอย
กัน กูทำตามสัญญาให้มึงแล้วนะ ที่กูจะกลับมาอัพช่องคลิปคอสบิก ตอนนี้กูกลับมาอัพคลิปแล้วนะ มึงไม่น่าอายุสั้นแล้ว ไม่น่าจากกูไปเร็วขนาดนี้500ที่มึงติดกูมึงยังไม่คืนเลย
เล่นเหี้ยอะไร เล่นเหี้ยอะไร
เอามึงยังไม่ตายเหรอ
ตายเหี้ยอะไรมึงเล่นอะไรเนี่ย
กูไว้อะไรมึงไหนช่วงนี้มึงไม่ออกคลิปอ่ะ
นี่ไม่ใช่กู
เอาไม่ใช่มึงเหรอ
เออ
ใครวะ
นี่พี่เอ มึงเอารูปพี่เขามาทำไมอ่ะ
มึงไม่รู้เหรอพี่เอตายแล้ว
ใช่เหรอ
เออ
เมื่อกี้กูเพิ่งคุยกับพี่เขาโยกๆอยู่เนี่ย
เดี๋ยวกูจะไหนวะ
เมื่อกี้ไง
เมื่อกี้ตรงไหน
เมื่อกี้เนี่ยข้างล่างเนี่ย
อย่าหลอกนะมึง
เล่นอะไรเนี่ย
พอเถอะกูหมดมุกแล้ว
เออรูปจะหมดแล้วด้วย
เออ
เออ
จบเถอะ
จบเถอะ
เข้าคลิปเถอะ
เข้าคลิปเถอะเดี๋ยวไปดูติดตามครับว่าคลิปนี้มีอะไร ไม่เปิดให้นะไม่พูดอะไร
เหรอนี่จ้า
แจ๊ะ
แจ๊ะเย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 ะ
สัตว์อะไรเอ่ยน่ากลัวที่สุด
สัตว์อะไรวะ
แจ๊ะ
ยังไง
อ้าว ก็แจ๊ะไงก็มาจากแพะเกิดเป็นแจ๊ะ งงกันดิ
โอ้ยเข้าเรื่องเถอะ
ครับสวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม G'GUN แล้วก็
มาฮั่นครับ
วันนี้เป็นคลิปแถลงการของ Channel COSBIT อย่างที่ต้นคลิปที่เปิดไปนะครับผมก็ขอไว้อาลัยให้กับพี่เอด้วย
ด้วย
ในณที่นี้นะครับ
หายสับสูญไปแล้ว
เดี๋ยวรู้เลยมันเป็นยังไงสังกัดพี่อะ
ต่อไปนี้พี่เอก็จะไม่มีอีกแล้ว
ลูกกันลูกท่านมาเซ็นสัญญาลุกลุกมาลุก
เข้าเรื่องอะไรดีกว่าก็คืออย่างนี้ครับผมหลังจากที่ Channel ร้างไปกี่เดือนนะ
ร้างกี่เดือนเหรอเดี๋ยวไม่เดือนเลยเป็นปีดีกว่า
เอาหลังจากที่ Channel ร้างไปนานมากเลยเนี่ยคือจริงๆแล้วเราก็ไม่ว่างกันด้วย
ใช่
เนื่องด้วยเรียนมหาลัยแล้วก็มีงานเนื่องจากเราเรียนคณะเกี่ยวกับการทำหนังก็เลยออกกองค่อนข้างบ่อยแล้วก็ทำงานกับถ่ายหนังก็เลยแบบไม่มีเวลามาทำ YouTube แต่ว่าคุณมาร์คคิดว่าปิดเทอมเนี้ยมาร์คจะกลับมาทำ YouTube จริงๆใช่ไหม
ใช่
ก็หลังจากที่ถ้าคลิปนี้ on air ก็แปลว่าก่อนหน้านี้จะต้องมีคลิปมากกว่า2คลิปถูกป่ะ
ใช่
งั้นก็แปลว่ามาร์คจะกลับมาทำคลิปแล้วโอเคก็เดี๋ยวให้คุณมาร์คแถลงการก่อนแล้วกันว่าคุณมาร์คเนี่ยจะทำยังไงบ้างเห็นรู้สึกมี channel ใหม่ด้วยนี่
มี channel ใหม่ที่สร้างมาเป็นปีแล้วนะมาตั้ง2 ปีแล้วแต่ไม่ได้อัพคลิปสักครั้ง
จริงๆอัพไปแล้วแต่ว่าตอนนั้นผมทำมาแล้วติดลิขสิทธิ์ก็เลยลบทิ้งแม่ง
ใช่มีปัญหาตอนนั้นก็เลยแบบลบไปแล้วก็ว่าจะทำใหม่อีกทีนึง
แล้วก็ไม่ได้ทำ
ใช่ปล่อยร้างไป2 ปี
ช่างมัน
ก็ หลังจากนี้ฮะผมคิดว่าจะทำคลิปอยู่2ช่องมีช่องหลักคือ COSBIT กับช่องเสริมคือช่อง COSBIT Play ซึ่ง2ช่องนี้จะมีคอนเทนต์ต่างกันคือไอช่อง COSBIT เนี่ยช่องนี้ก็จะลงพวกคลิปที่เป็นคลิปสั้นพวกแนวล้อเลียนอะไรที่เป็นแบบกระแสตลกตลก
คอนเทนต์ประมาณว่าจะเป็นแบบ short film parody จะไม่มีอย่างอื่นเลย
ใช่
อ๋อก็จะเป็น main content เลยถูกไหม
เป็นคอนเทนต์เลย
โอเคครับผม
แล้วก็ในช่องเสริมฮะที่ช่อง COSBIT Play ก็จะเป็นแบบพวกเป็นแบบแนว vlog หรือพวกไลฟ์สไตล์ของผมฮะก็จะเป็นพวกคลิปแบบไปเที่ยวอย่างนี้หรือว่ามีอะไรทำอยู่ในบ้านก็เอามาทำอะไรอย่างนี้ไอ้นี้ก็จะอัพบ่อยหน่อย
ช่องหลักนี่กำหนดการอัพคลิปวันไหนวันไหนบ้างดีกว่า
ที่คิดไว้ก็พวกส่วนมากไอ้ทำพวกแนวเนี้ยมันใช้เวลา production นานนะ
ก่อนจะ pre ก่อนจะโพสก่อนจะ process อะไรอีกอ่ะ
ใช่ มันนานมากก็เลยกะว่าจะทำประมาณ2คลิปต่อเดือน
ถ้ามีเวลาพอ
ให้เวลาพอนะ
แต่ถ้าไม่พออาจจะเป็น1คลิปต่อ1เดือน
ประมาณนั้น
ผมพูดเผื่อไว้ให้มันนะเดี๋ยวคนดูจะสงสัยว่าเอ้ยพี่อัพคลิปไม่ตรงอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราพาดพิงครับไอเดียพาดพิงไอเดียไว้ก่อนอารมณ์จะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าไอเดียก็มี
เผื่อไว้
thesis ทำ thesis อยู่พวกผมเนี่ยก็
ใช่ ก็ไม่ต่างกัน
กำไม่ต่างกัน thesis ก็มาแล้ว
มาแล้วแล้วไม่ผ่านด้วย
ก็คือ ใช่ pre thesis กันแล้วคือต้องเริ่มถ่ายจริงๆก็คือต้องเริ่มถ่ายกันแล้วด้วย
ใช่
ตามหลักแล้วนะแต่คืออันนี้ยัง pre กันไม่ผ่านก็เลยไม่ถ่าย
ผ่านเลยไม่ถ่าย
บอกไว้ก่อนนะครับ
แล้วก็นี่ถ้าไอช่องนี้เราจะอัพประมาณ2คลิปต่อเดือนก็ที่คิดไว้ก็จะว่าจะอัพคลิปทุกวันที่1และวันที่16
หวยออกปุ๊บคอสบิทออกตามเลย
ใช่ของตามวันหวยออกส่วนไอช่องเสริม
อ๋อ
COSBIT Play ก็จะกะว่าวันนั้นก็
ตามใจฉันชัวร์
ตามใจไม่ตามใจหรอกก็กะว่าจะอัพ
เอาไม่ตามใจด้วยมีกำหนดด้วยทุกอาทิตย์เลย
คลิปทุกอาทิตย์เพราะคลิปเนี้ยมันทำง่ายไงมันถ่ายไม่มีอะไรมากก็คือแบบทำเป็นไลฟ์สไตล์ก็ vlog ไปทำแบบอัพทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยทุกวันเสาร์
อ๋อเป็นไลฟ์สไตล์เหมือน vlog อะไรอย่างงี้ อ๋อทุกวันเสาร์อ๋ออันนี้ที่คุณมาคิดไว้นะครับ
ที่คิดไว้ใช่ คิดไว้ฮะช่องมันจะไม่ได้มีเงียบไงมันจะได้มีอะไรใหม่ๆมั่ง
อ๋อจะได้ไม่ล้าง
ใช่
ไป feedback หลังจากที่อัพคลิปไป2คลิปโปเกมอนโกกับอะไรนะ 007
โปเกมอนโกกับ007
เป็นไง feedback ในคอมเมนต์ออกมา
คนถามว่าอัพคลิปเหรอตกใจช่องเขาปิดอัพคลิปด้วย หลังจากหายไปนานไม่น่าเชื่อ
คือคอมเมนต์ 80% คือ
มีแต่ถามว่าอัพคลิปแล้วเหรอไม่มีใครพูดถึงคลิปเลยมีแต่ว่ากลับมาแล้วเหรออัพคลิปด้วยเหรอช่องนี้
กลับมาแล้วเหรอ เป็นไงสุดยอดนั่นคือ feedback ที่กลับมาคือทำให้มาร์คมีกำลังใจ
นิดนึง
นิดหนึ่งต่อมาส่วนผมก็ที่หลายๆคนคงไม่จริงจังกับตัวผมอยู่แล้วเพราะผมไม่ได้อะไรดังกับมากกับคอสบิทอยู่แล้วไม่ใช่เป็น main ของช่องอยู่แล้วบางคนอาจจะรู้จักหรืออาจจะไม่รู้จักเพราะฉะนั้นก็ไม่อะไรแต่ว่าจะเป็นข่าวร้ายของมาร์คมากกว่า
เหรอ
เพราะว่าผมลาออกจากคอสบิทแล้วนะครับ ทุกคนอาจจะแบบเฮ้ยพี่อยู่ด้วยเหรอหรืออะไรอย่างงี้ครับอาจจะไม่รู้หรืออาจจะแบบยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเวลาคอสบิททำงานเนี่ยไม่ได้ทำคนเดียวมาร์คไม่ได้ทำคนเดียวก็จะมีผมเนี่ยแหละเป็นตากล้องเป็นครีเอทีฟก็คือเป็นตัวช่วยหลายๆอย่างตลอดเวลาตั้งแต่ทำกันมาก็คือที่ผมออกมาเนี่ยผมไม่ได้จะไปทำแข่งหรืออะไรนะก็คือผมแค่อยากจะทำ
ตัวช่วย
channel เป็นของตัวเองอยากทำสิ่งที่คล้ายๆมาร์กอะมาร์กก็คือมาร์กจะมีแนวทางของตัวเอง
ฮะ ใช่
ผมก็มีแนวทางของผมซึ่ง ผมเนี่ยจะทำช่องใหม่ขึ้นมาชื่อช่องว่า G'gun Guide Up channel ที่เกี่ยวกับสอนการทำ production ไม่ใช่สอนนี่ใช้คำว่าเป็นไกด์ให้เพื่อนๆแล้วกันเป็นแนวทางให้เพื่อนๆสำหรับการจะทำหนังหรือทำรายการทำ
แนวทาง
MV ทำอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับ production เนี่ยเป็นการผลิตเนี่ยเราจะสอนขั้นตอนการผลิตที่เข้าใจง่ายแล้วก็เป็นแนวทางให้สำหรับหลายๆคนที่ต้องการที่จะทำเราสองคนก็ถือว่ามีประสบการณ์มาค่อนข้างนานนะเกี่ยวกับการทำพวกเนี้ย
ใช้ง่าย เยอะนะทำมานานแล้ว
ก็เอาให้เหมือนเรามาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองอ่ะให้เพื่อนๆแล้วก็พี่ๆน้องๆว่าไอ้การทำงานของพวกเรามันทำยังไงนะทำไมเราถึงทำคลิปออกมาได้ทำไมเราถึงช้าอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันอย่างละเอียดในchannel ผมนะครับผมก็ฝากกด Like ไม่ใช่กด Like ดิกด subscribe channel ผมด้วยแล้วก็กด Like คลิปนี้ด้วยของ COSBIT ก็คือผมแค่ออกจาก COSBIT แต่ไม่ทำคลิปเรายังเป็นเพื่อนกัน
ใช่
เรายังทำงานด้วยกัน
ก็คือแบบแยกกันทำคนละช่องแต่ว่ายังเป็นทีมเดียวกันใครมีอะไรให้ช่วยกันมาช่วยกันทำอย่างนี้
ใช่
ต่างคนต่างช่วย
ต่างคนต่างช่วยนะครับถ้าใครติดตาม KNN หรือการเนี่ยก็จะรู้ว่าการมี Bear Hug Production ถูกไหมครับเป็นเหมือนว่าเป็นคนทำ production แต่จริงๆแล้วเนี่ย COSBIT เนี่ยก็มี production ใหญ่ชื่อข้างหลังเหมือนกันนะเอาไว้รับงานนอกแต่แค่เราไม่เคยเปิดเผยเท่านั้นเองอนาคตอาจจะมีชื่อ
ไม่เปิดเผย
production เข้ามาอยู่ในรายการอนาคตนะครับ
ในอนาคต
ถ้าจะรับสมัครทีมงานเดี๋ยวติดต่อนะครับตอนนี้เอาตัวเองไม่รอดเท่าไหร่
เงินยังไม่มีเลยตอนนี้
เงินยังไม่จะใช้เลยครับก็ประมาณนี้นะแถลงการวันนี้สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มีคลิปพิเศษฉลองเปิด channel ใหม่แล้วก็ฉลอง COSBIT comeback ติดตามได้ที่ G'GUN นะครับผมขอดูคนดูนิดนึงนะครับนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวขอนิดเดียวขอนิดเดียว
ดูคนดู นิดเดียวใช่เหรอ
แหมทุกวันเนี้ยคลิปมึงอัพ2คลิปนั้นน่ะปกติ 50,000 ตอนนี้เท่าไหร่
ไม่กี่พันเอง
หลักพันขอดูมันสัก 500-600 ไม่เป็นไรหรอกชิวๆเดี๋ยวเราไปดูนะว่าคลิปเซอร์ไพรส์คลิปพิเศษในวันนี้จะเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวติดตามกันครับ
ชิวๆ
bye
บาย
หลายปีที่เนิ่นนานที่มีเราสองคน ดิ้นรนทำคลิปเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราจะอัพคลิปกัน ผ่านมาหลายปีก็ไม่อาจ ไม่อาจทำให้ใจ ของหันเลิกขี้เกียจ สัญญาที่ให้กัน ก็มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมีหันและกันเสมอ จากวันนี้ท่านทำคลิปแล้วต้องอาบ จะจำไว้ ตลอดไป ไม่ดองคลิป หากมันดองจะมีกัน ทวงคลิปไม่มีสิ้นสุด ท่านกัน สายเหลืองตลอดไป เดี๋ยวกูว่าไม่ใช่นะ ท่านกัน เพื่อนตายตลอดไป